สวัสดีครับ วันนี้ จะ review แกะกล่อง นาฬิกา Casio รุ่นประหยัด ในราคาไม่ถึง สี่ร้อย เป็นรุ่นที่โด่งดังมากใน Twitter เพราะว่า มี คนอังกฤษ เคยทำหายตอนตอนเด็กๆ และ ยี่สิบ ปีต่อมา เขาไปขุดเจอมันที่หลังบ้าน แล้วมันก็ยังเดินอยู่ แล้วก็เวลา ในนาฬิกาคาดเคลื่อนจากเวลาปัจจุบันจริงแค่ เจ็ด วินาที เดี๋ยวเราลองดูเลยนะครับว่า มันจะเป็นแบบไหน คือผมประทับใจมากเลยครับกับนาฬิการุ่นนี้ เพราะตอนเด็กๆก็เคยใช้อยู่ นี่แกะกล่องเลย อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคาถูกจน น่าตกใจ เขาบอกเขาเขาเคลมว่าเป็นของแท้นะครับ อันนี้มีแมวมาเล่นด้วย <laughs> เนี่ยกล่อง Casio ดมดมดม อืม ตัวหนังสือดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่ได้แถมอะไรมาด้วยนะ อ๋อ เปิดกล่องออกมาก็จะเป็น คุณลูกค้าที่น่ารัก มีการ์ดนะครับ จาก V Watch รบกวนแล้วรับสินค้าแล้ว review เป็น ห้า ดาวเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ถ้าสนใจตัวไหนเพิ่มเติมแอดไลน์ โอเค อันนี้เป็น ใบรับประกันสินค้า ลูกค้าต้องมีใบรับประกันมาติดต่อทุกครั้ง รับประกันสินค้าในระยะเวลาหนึ่งปี ถ้าสินค้าเกิดความเสียหายลูกค้าการรับประกันจะสิ้นสุดลงทันที การรับประกันไม่รวมถึงหมดอายุของแบตเตอรี่ เป็น Casio รุ่น ดับเบิลยู เก้าสิบเอ็ด ดับเบิลยู ขีดหนึ่ง เขาเคลมว่า ถ่านนาฬิกานี่ใช้ได้เจ็ดปีนะครับ แต่ใน Twitter นี่รู้สึกจะ ยี่สิบ ปี อันนี้ก็จะเป็นคู่มือซึ่ง เราจะอ่านมัน อีกทีตอนที่ว่าง นาฬิกาก็ ถูกแพ็คมาใน กระดาษ มี แท็กมาให้ เป็นบาร์โค้ด ตัวเรือนก็ ข้างหลังเขาบอกว่าเป็นอลูมิเนียมครับ ปั๊ม Casio โอ้ดูลักษณะวัสดุดีครับ ไม่ของแข็ง อ่า อันนี้เป็นตัวเรือนหน้าปัด สวยครับ เป็นเรซินมั้งที่เขาบอก นี่ลองมา กดดูเลยว่ามันใช้งานยังไง ปุ่มซ้ายบน ครับ ตอนนี้ก็ ตัวนาฬิกาไม่ได้ตั้งเวลามาให้ เมื่อกี้ผมแวบไปอ่านคู่มือมา เดี๋ยวเรามาต้องดูฟังก์ชันของมันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ปุ่มบนซ้ายคือปุ่มที่ เปิดไฟครับ ต้องลองกดดู ในนี้อาจจะไม่เห็นไฟอาจจะเบาไปหน่อยเนี่ยครับ มันจะมีไฟให้เราใช้ดูตอนกลางคืนได้ ส่วนปุ่ม ปุ่มล่างซ้ายก็จะเป็น ปุ่มเลือกโหมดในนาฬิกานะครับ กดอันแรกจะเป็นตั้งเวลาปลุกนะครับ กดอีกทีนึง ครั้งที่สามจะเป็นการ เป็นตัวนาฬิกาจับเวลานะครับ กดอีกทีนึงก็จะเข้าสู่โหมดตั้งเวลา ในนาฬิกาใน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 นาฬิกานะครับ กดอีกทีนึงคือหยุดนะครับ ส่วนปุ่มขวา จะเป็นปุ่มเลือกรูปแบบการแสดงของนาฬิกาว่าจะให้เป็นแสดงแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเป็น แบบ สิบสอง ชั่วโมงที่จะมี เอ เอ็ม พี เอ็ม ไว้ด้วยนะครับ ตัว ตัวเลขในนาฬิกาตำแหน่งต่างๆ แสดงอะไรบ้าง ตัวขวาบนนี่ที่เป็นเลข ยี่สิบ นี่คือวันที่นะครับ ตรงกลางตรงนี้จะเป็น วันในสัปดาห์ สมมุติวันนี้เป็นวันพุธ นาฬิกาก็แสดงเป็น Wednesday นะครับ ส่วนมุมซ้าย มุมบนซ้ายจะเป็น บอก อ่าช่วงเวลาของวันว่าเป็น เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม ที่คร่าวๆนะครับ มองไม่ค่อยชัด ตัวนี้กันน้ำได้รู้สึกจะ สิบ เมตร อ่ะทีนี้มาลองตั้งเวลากันนะครับ ผมจะกดไปที่โหมดตั้งเวลา อันนี้แสดงเป็นวินาที เนี่ยครับ กดซ้ายบน ก็จะให้เราตั้งเวลา ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง อ้าวไม่เข้า เอาใหม่ กดซ้ายบนเลื่อนมาที่ ชั่วโมง กดขวา ล่าง ก็จะเป็นการเลื่อนเลขไปทีละตัว ตอนนี้เวลาเที่ยง สิบสอง เที่ยงสิบสอง ทีนี้ไปตั้งเวลา ตั้งตัวนาทีการกดซ้ายบนมันก็จะกำลังกระพริบที่ตรงนาที สิบสอง ตอนนี้ สิบสองนาฬิกาห้าสิบ หกนาทีนะครับ ปึ๊บ กดอีกที อันนี้เป็นตั้ง ตั้งวันที่หรือเปล่า อันนี้เป็นตั้งเดือนครับ อันนี้เดือนวันเดือนนี้เดือนอะไร เดือนนี้เดือน สิงหาคม เดือนเก้า ใช่ไหมครับ เดือนนี้เดือนเก้า สิงหาตุลา ใช่ เดือนนี้เดือนเก้า กดอีกทีเพื่อเลื่อนไปตั้งวันที่ครับ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่สามสิบครับ ก็กด ปุ่มขวาล่าง ให้มันเลื่อนไปวันที่สามสิบ ปึ๊บ ทีนี้มาเลือกกด นี่เป็นเลือกวัน อันนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ก็คือ Friday กดตัวนี้ปุ๊บพอมันกับกดซ้ายบนปุ๊บพอมันกับพริบก็เรามากดเลื่อน เนี่ย Friday ครับ ตัวย่อ โอเค เรียบร้อย กดอีกทีหนึ่ง เข้าออกโหมดตั้งเวลา แล้วก็กดซ้ายล่างเพื่อให้มันเซตเวลาครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว ทีนี้เรามากดดู โหมดจับเวลานะครับ กดซ้ายล่าง ปึ๊บ ไอ้อันนี้คือโหมดตั้งเวลาครับ ที่ เอ แอล นี่แปลว่า alarm ผมจะตั้งเวลาปลุก ไว้ที่ แปดโมงเช้า กดซ้ายบนเพื่อให้มัน เข้าสู่โหมดปรับเวลาได้ แล้วก็กดขวาล่างเพื่อให้มันกดตั้งเวลา ตอนนี้มันเป็น พี เอ็ม นี่คือ หกโมงเย็นนะฮะ ผมจะ ผมจะกดไปเรื่อยๆจน มันเข้า ช่วงเวลาปกติก็คือตอนตี ตอนที่ไม่ใช่ พี เอ็ม เป็น ช่วงเช้านะครับ กดไปที่ อ่า แปดนาฬิกา กี่นาที อยากจะได้ สามสิบ นาที แล้วก็กดซ้ายบนอีกทีหนึ่งเพื่อให้มัน ย้าย ตัวเลข เซตตัวเลขไปที่ นาทีนะครับ แล้วก็กดตั้งไปเรื่อยๆ อ่ะ สักแปด แปดนาฬิกาสิบนาทีแล้วกัน ปึ๊บ เสร็จแล้วกดเซตครับผม กดตัวนี้ครับ ซ้ายล่าง เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ มันก็เป็นการตั้งเวลาแล้ว ทีนี้ เราจะดูว่า กลับมาที่โหมดตั้งเวลาปลุกอีกทีหนึ่ง มันจะมีสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงซ้ายบนนะครับ จะมีสองอัน คืออันที่เป็นคล้ายๆแถบ สามแถบ สี่แถบที่อยู่ด้านซ้ายซ้ายสุดก็คือเป็นการตั้งเวลา เป็นการ เป็นการ สั่งให้มัน มีเสียง ตั้งตั้งเวลาปลุกนะครับ ส่วนแล้วก็เราสามารถปิดมันออกไปได้ หรือไม่แล้วก็ อยากให้มันมีแล้วก็กด ขวาล่างครับผม เนี่ยตัวนี้ก็จะคือตัว ปลุกนะครับ ส่วนกระดิ่งข้างๆหมายความว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เตือนเวลาทุกชั่วโมง ในนาฬิกา ถ้าถ้า เข้าสู่ชั่วโมงต่อไปมันจะมีเสียงเตือนนะครับ ว่าตอนนี้ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าเราจะให้มันมีเราก็กดให้มันขึ้นให้มันขึ้นกระดิ่งนะครับ ทีนี้กดอีกทีนึงก็จะขึ้นทั้งสองอันหมายความว่าก็จะมีตั้งเวลาปลุกด้วย แล้วก็ตั้งเวลาเตือนทุกชั่วโมงด้วยครับ ว่าตอนนี้ผ่านชั่วโมงหนึ่งไปแล้วอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็คือผมก็เซตไว้ให้หมดเลย จะเพราะลองดูฟังก์ชันมัน ปุ๊บเราก็กดกลับมาที่หน้าปกติของมัน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรงครับผม บ่ายโมงหนึ่งนาที วันที่สามสิบ วันศุกร์ อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือกดเปิดไฟนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหม เนี่ยฮะ ไฟพรายสีฟ้าสีเขียวๆข้างๆ นี่กดสามครั้งจากหน้าปกติจะเข้าสู่โหมด จับเวลาครับผม กดขวาปุ๊บมันก็เริ่มจับเวลา ก็ฟังก์ชันก็จะประมาณนี้ฮะ เป็นนาฬิกาพื้นฐานที่ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ มัน ผมประทับใจจากในโพสต์ใน Twitter โพสต์นั้นมาก ก็เลยอยากลองซื้อมาใช้ดูครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะครับใน Shopee ใน Lazada ราคา ไม่เกิน สี่ร้อย ครับ เขาเคลมว่าของแท้นะ ผมก็ลองลองดูก่อนว่าแท้ไม่แท้ ผมดูไม่เป็นเหมือนกัน เนี่ยฮะด้านหลัง แต่งานดีนะฮะ ประกอบดีมากเลย แน่นหนา โอเค ขอบคุณครับ ก็จบ review เท่านี้ครับผม ลองไปหามาใช้ดูนะครับ